ได้กลับบ้านปีละครั้ง ปีที่แล้วไม่ได้กลับเลยนะเนี่ยปีแล้ว กลับไปก็คิดถึงนะ ไปหาป้าหาลุง แก่กันหมดแล้ว คือตอนเราจากมานี่ยังหนุ่มอยู่นะ
อืม
ใช่ไหมแจ็ค พอเรากลับไปโอ้ทำไมแก่จังวะ ผมนะ แต่ผมกลับไปผมจะซื้อแบบ หอยแครงซื้อกุ้ง ซื้อปลาหมึกพี่แจ็ค แพ็คใส่กล่องใส่กล่องใส่กล่องมา หมดไป5-6 พันนะ ซื้อแค่อาหารทะเลดีนะ ไป กลับไปก็ โทรบอกน้า ทุกคนนะ ให้มากินข้าวด้วยกัน ผมเป็นลูก แม่ผม มีลูก หัวปีท้ายปีไปจากมีพี่ชายผมคนหนึ่งแล้วก็มีแม่ผมคนหนึ่ง
อืม
ไอ้มีน้องผมเป็นน้องชายพี่ชายผมแม่ผม ไปกินอะไรก็ไม่รู้ผิด นมมันไม่ออกพี่ มันไม่ไหล
อืม
ครับมันก็เลี้ยงพี่ได้คนเดียว ผมก็เลย ตามาเลี้ยงแทนแม่ก็เลี้ยงได้แค่พี่ชายคนเดียวนมมันไม่พอ ก็เอาผมไปอยู่กับตา
อืม
นี่ตาผมมีลูกอยู่9 คน เขาก็เอาผมไปเลี้ยง ก็มีนานาน่ะเลี้ยงนานาก็ช่วยเลี้ยงอะนะพี่
อืม อืม
นานาก็ช่วยเลี้ยงช่วยอะไรพ่อก็ซื้อนมให้กิน ก็เรียกพ่อนะไม่ได้เรียกตานะ
ใช่
<laughs> ยายก็เรียกแม่นะเรียกแม่เรียกพ่อนะ ตั้งแต่เด็กอ่ะจนโตนะก็ยังเรียกพ่อเรียกแม่เหมือนเดิม ก็ไม่ได้มองเป็นหลานนะเรียกลูกนะ
อืม
ทีนี้มัน เรากลับไปมันก็ พวก ป้าป้าน้าเขาเลี้ยงเราตั้งแต่เด็กก็เหมือนพ่อเหมือนแม่เราทุกคนเลย กลับไปทีไรผมก็ ซื้อไปเนี่ย ซื้อไปให้เขากิน โทรมา
อืม
ไม่มาก็ เอาไปให้ที่บ้านเลย ซื้อกุ้งไปย่างไปให้แล้วก็ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมาครบนะเต็มอ่ะ9 คน พาลูกพาหลานมา
ตามสเต็ป
ครับ เขาเลี้ยงเรามาจนแต่เด็กอ่ะ
อืม
ก็เหมือนพ่อเหมือนแม่เราเลยเนี่ย เห็นตั้งแต่น้ายังเป็นป้ายังเป็นสาวๆอยู่เลย นี่ก็แก่หมดแล้ว บางทีก็ล้มหมูบางทีก็เอาละ800
ครอบครัวใหญ่
<laughs> หมูตัวเล็กนะ
เออ
เออย่างแล้ว ย่างหมู
ก็ต้องแบบนี้เทศกาลนานๆกลับทีหนึ่ง
อ่านานๆที
ก็ถือว่าเป็น น้ำใจจากเราอะ
เออซื้อเบียร์ลังเดียวพี่แจ็คกินไม่เยอะหรอก ผมมากินมานั่งกินข้าวมานั่งคุยกันเฉยๆ
อืม
แกงหน่อไม้บ้างอะไรบ้าง
เอาจะไปไหนกันสามคัน
เขต ไฟฟ้า
ก็ถือว่าให้เครดิตเขาวันหยุดเขาก็ไปทำงานแบบนี้ <laughs> รถใหญ่
ใช่ใช่ใช่
วันธรรมดาก็ออกยาก